อันบ่แม่นการช่วยเหลือแต่ว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากอ้ายเข็มเพชรอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเอามา มอบให้สุกนี่แหละอ่าเพิ่นเห็นอันสุกแบบ ถึงว่า จะเลี้ยงลูกเดียวหั้นนะเลี้ยงลูกคนเดียวหั้นนะแต่ว่าก็ ก็บ่ได้อ่าละเลยความเป็นพ่อเนาะบ่ได้ละเลยหน้าที่ของคำว่าพ่อหั้นนะสุกนี่ถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับ อ่าคนในสังคมได้ดีที่สุดแล้วเพิ่นก็เลยอยากฝากตัวนี้มาเป็นน้ำจิตน้ำใจในการดำรงชีวิตเนาะพ่อที่ดีแห่งชาติเลยแหละครับสิเว้าไปก็คือครูคิวชื่นชมในหัวใจของผู้ชายคนนี้อีหลีพี่น้อง หวังว่ามันจะเป็นอ่า แบบอย่างดีๆที่ดีๆให้กับสังคมได้พี่น้องเนาะก็ฝากไว้อยู่ในช่อง YouTube นี่แหละ สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาอยู่กับครูคิวแล้วก็อ้ายของครูคิวอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องพอดีครูคิวกับอ้ายได้ผ่านทางนี้พอดีพี่น้อง ก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องแวะไปเยี่ยมยามเนาะแล้วก็นำเอา อ่าปัจจัยเนาะเป็นเป็นเงินจำนวนอยู่ สามแสนห้าสิบพัน กีบเนาะที่ทางอ้ายเข้มเพชรอ่าทางประเทศไทยเพิ่นได้ฝากมาให้ กับ พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็คือคนชื่อสุขหั่นแหละพี่น้องเนาะพ่อของน้องใหญ่ที่เมียของลาวหั่นเสียไปแล้ว แล้วก็ลาวหั่นเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแม่ให้กับน้องใหญ่เลยหั้นนะพี่น้องเป็นทุกสิ่งให้กับน้องใหญ่เลยเป็นเทวดาประจำเฮือนเลย ก็ผ่านไปหลายมื้อหลายเดือนแล้วก็ยังชื่นชมอยู่เนาะก็ยังชื่นชมน้ำจิตน้ำใจยังชื่นชมหัวใจของผู้ชายคนนี้อยู่หั้นนะพี่น้องครูคิวได้มีโอกาสก็เลยนำเอาเนาะนำเอาอ่าน้ำจิตน้ำใจก็ว่าแม่นเนาะเป็น
นั่นแหละ
อ่าเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะถึงว่ามันสิบ่หลายแต่ก็มันเป็นกำลังใจจากผู้ใหญ่ใจบุญคืออ้ายเข้มเพชร จะไปมอบให้ ความจริงหั่นอ่าลาวก็เป็นคนที่ว่า ดุหมั่นขยันเพียรเนาะสามารถสร้างหอสร้างเรือนก็พอมีอยู่มีกินแล้วแหละพี่น้องการมาในครั้งนี้บ่แม่นการช่วยเหลือแบบคนทุกข์คนจนพี่น้อง คันสิเว้าไปมันเป็นการ มอบกำลังแห่งใจในการดำรงชีวิตเนาะ
นั่นแหละ
อ่าคันสิเว้าไปก็คือเป็นรางวัลเป็นของขวัญให้กับคนดีคนเก่งคนดุหมั่นขยันเพียรหั้นนะพี่น้องจะเป็นจั่งใดพ่อน้องใหญ่จะอยู่เรือนหรือบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปโอ้ลมนำกันแล้วก็มอบอันนี้ให้เป็นของขวัญพร้อมๆกันเลยพี่น้องไป
เป็นหลักการคือ
นั่นนั่นดิ เออ พออยู่ เออนะ โอเค โอ้ ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง หนูกำลังเฮ็ดเวียกอยู่เด้ สบายดีสุก สบายดี โอ้ เราหัวเฮือน โอ้คักแท้พี่น้องสุดความงามนะพี่น้องนั่นนี่
เจ้า
อันน้องใหญ่ดู
แน่นอนไง
สบายดีดู
สบายดี
เออมื้อนี้มื้อวันอาทิตย์เนาะบ่ได้ไปโรงเรียนแล้วเนาะ อันนั้นนั่นน้องวะมันยัง
อ๋อนั่น ลูกเอื้อยอ่ะ
ลูกลูกของเอื้อย
เจ้า
เรามาช่วยอ่ะ
เจ้าน้อง
อ๋อลองหัวเนาะ
นี่มันเราหัวเฮือน ไปไปตามดินเลยเนาะ
เจ้า
โอ้โหพี่น้องเนี่ย สันเฮ็ดประตูเขาอยู่ไส ประตูเขาอยู่บ้านหัน เออ
ทางพุ่นกูป้า ทางกูป้าเนาะ
พี่น้อง
เขาเรียบมาหนึ่ง
เออ ลองหัวเฮือนพี่น้อง นี่โอ้งามงามงามพี่น้อง ดูมันสมคำล่ำลืออีหลีพี่น้องเนาะ บ่มีคำว่าอดตายในหมู่คนขยันนี่ยังยังใส่ได้กับผู้ชายคนนี้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาโอ้ลมนำเพิ่นหน่อยหนึ่ง กำลังเฮ็ดเวียกอยู่เด้วันนี้ <laughs> หอเฮือนเดือนดาวสะอาดสะอาดนะพี่น้องสองพ่อลูกก็ซื่อ บ่ไปไห้สุกมื้อนี้
ก็มันนี่ไม่ได้ไป
มื้อนี้บ่ได้ไป <laughs> แล้วแล้วทางไห้ยังติ
แล้วล่ะ
แล้วแล้ว
โอ้ไม่หมอบยังบ่ได้เลยเนาะ
อันนี้ยังบ่ได้แม่หมอบเท่าเนาะเฮือนนี่เนาะ
สั่งเขาป้ายังได้มา
อ๋อ
เมื่อวานไปตอบแหงเขาอยู่พูดอยู่เนื้อหันฟู เอา
อ๋อเป็นตัวแห้ง
โอ้ดีเต็มมันอยู่เนาะ
พี่น้องเลียบไปนี้กับแปลงประตูเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นมา
อ่าอ่า ยายมานี่พอถามยาย
แล้ว
<laughs> อันนี้ก็หมูหมูลูกอะ
น้อง
น้อง อันมันมันลูกไผนี่
ลูก พ่ออาย
ลูก
โอ้พ่อแม่เขาตายแล้วนะ
เอานี่ก็พ่อแม่ตายป่ะ
เจ้า
สันอยู่นำไผ
อยู่นำแม่เฒ่า
อยู่ในแม่เฒ่า
เอออัน
คนที่มา
ร้านร้านของแม่เฒ่าจันเด้
กูมันลบ
มันคนนี้วะอ้าวคือยังน้อยเนาะ
เขาว่ารุ่นเดียวกันนะ
เออฮะ อันย้ายลูกไปซื้อขนมมาให้อันน้องกินเด้อเดี๋ยวเอาเงินให้เด้อ
ไหนนั่นเนาะหมูลูก
อันนั้นมันหมูติ เดี๋ยวไปนำกันก็ได้แป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะ ขอบใจได้เป็นบ่ยกมือขอบใจ ทางไห้นี่แล้วแล้วเนาะ
เดี๋ยวละทาง
เฮ็ดได้จักมือแล้วหัวส่วนนี่
อ๋อเฮ็ดมื้อนี้ได้
เฮ็ดบ่นี้ได้
เจ้าแต่ไปไปพาในสองมื้อไปคนเดียว
โอ้หลายเนาะ
เออเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปตัดใหม่คนเดียว
เจ้า
เราเฮ็ดจะได้เอามาไกลบ่
ก็จ้างเขาตามมา
จ้างเขาตังมา
เจ้าสองเที่ยว
เท่าเท่าใดจ้างเขาตังมา
อ๋อเก้าสิบพัน
เก้าสิบพันสองคันรถ
เจ้า
ไทย
สองคันรถสองคันรถไทย
โอ
เที่ยวเดียวบ่หมดสองเที่ยวไปมา
้ ตัดใส่อยู่ไกลบ่
พูดอยู่ ຫ້ວຍຕາມພຸ້ນແຫຼະ ເໜືອຕາດພຸ້ນ
เนื้อตาด
ไกลสมควรเนาะ
อืม เป็นจั่งใดอยู่ช่วงนี้สบายดีอยู่ติ
ก็สบายดีอยู่
<laughs> ไปเฮ็ดไร่ทางแล้วแล้วท่าแต่มื้อสิจูดแล้วก็ซัก
ເຈົ້າ ຖ້າແຕ່ ມື້ທີ່
ข้าวเชื่อมอิหยังกะเก็บแล้วหมดแล้ว
ກະກຽມພ້ອມໝົດແລ້ວ
โอ้สุดยอดเลยเนาะ เดี๋ยวนี้แม่นล้อมหัวเรือนก่อนเนาะ
ເຈົ້າ ລໍໝູ່ເຮືອນ ເວລາ
เออตามตามที่อันตัวบอกมื้อนั้นแม่นนะ อันนี้แม่นแดนแดนเรือนเลยแม่นนะ
ເຈົ້າ ແມ່ນ
อืมก็บ่ได้มีหยังหลายดอกคิดฮอดอันลูกใหญ่นี่แล้วก็พอดีมีอันน้ำจิตน้ำใจมามามาฝาก
ເຈົ້າ
<laughs> เออเบิ่งอันอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพอดีอัน เอาอันนี่เราได้รวบรวมเงินจำนวนอยู่สามแสนห้านะพี่น้องเนาะสองแสนแล้วก็สามแสนห้าสิบพันกีบ เดี๋ยวอันบ่แม่นการช่วยเหลือแต่ว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจ
ເຈົ້າ
แบบอันจากผู้ใหญ่ใจบุญ อันบ่แม่นของเราดอกเราเป็นอันสะพานบุญให้
ເຈົ້າ
เป็นน้ำจิตน้ำใจจากอ้ายเข้มเพชรอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเอามามอบให้สุกนี่แหละอ่าเพิ่นเห็นอันสุกแบบถึงว่าจะเลี้ยงลูกเดียวหั้นนะเลี้ยงลูกคนเดียวหั้นนะแล้วก็ก็บ่ได้อ่าละเลยความเป็นพ่อเนาะบ่ได้ละเลยหน้าที่ของคำว่าพ่อหั้นนะสุกนี่ถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับอ่าคนในสังคมได้ดีที่สุดแล้ว เพิ่นก็เลยอยากฝากตัวนี้มาเป็นน้ำจิตน้ำใจในการดำรงชีวิตเนาะ
ເຈົ້າ
มันสิน้อยหรือหลายก็เอาเป็นอ้ายคิดว่านี่เป็นขวัญกำลังใจในการเลี้ยงลูกในการดำรงชีวิตเด้อ
ເຈົ້າ
<laughs>
ອ່ະ ຂອບໃຈຫຼາຍ
อันเออ
ຂອບໃຈເດີ້ອ້າຍເດີ້ ຂໍ ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຍືນຂະຍາວເລີຍ
<laughs> อ่าเพิ่นมีชื่อว่าอ้ายเข้มเพชรพี่น้องนั่งบ่ถนัดปานใดเนาะ
ກໍ
<laughs> เออเฮาก็ฮ้องอ้ายนั่นแหละอันโตก็ฮ้องอ้ายคือกันเนาะเพิ่นเพิ่นเห็นในความดีเพิ่นเห็นในความดุมันอ่าพยายามของโตนี่แหละที่ว่าเลี้ยงลูกคนเดียวนี่นะ <laughs> ก็โอ้มันลำบากเด้เนาะ
ເຈົ້າ ຂໍ ເຈົ້າ ລຳບາກ
ลำบากได้พี่น้องเป็นเป็นทางแม่นะพี่น้องผู้ชายคนนี้แบบ อ่าคันสิเว้าไปนี่ อนุญาตถามหน่อยหนึ่งตอนตอนเมียเสียไปนี่ลูกสาวได้จักปี
ເຈັດປີ
เจ็ดปี
ລູກສາວໄດ້ເຈັດປີ
อืมปัจปัจจุบันได้แปดปีเก้าปีวะเสียเสียฮอดสองปีแล้ว
ປີປາຍເນາະ
เสียได้ปีปลายเนาะพี่น้องเนาะ
ເຈົ້າ
ก็ปัจจุบันนี้เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทุกสิ่งเลยพี่น้องอยู่เรือนหลังนี้ก็มีแต่สองสองพ่อลูกแม่นติ
ເຈົ້າ ສອງ
มีสุกนี่ผู้เป็นพ่ออายุส่ำเดียวกับครูคิวเลยยี่สิบหกปี <laughs> แล้วก็น้องใหญ่อายุแปดปีเนาะ
ເຈົ້າ
น้องใหญ่อายุแปดปีก็ถือได้ว่าเป็นลูกของครูคิวได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นเอื้อยของน้องเบนจามินเลยนะเป็นพ่อที่ดีแล้วก็เฮาก็ขอบใจหลายๆที่ที่ที่โตนี่เป็นแบบเป็นอย่างเนาะ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ซึ่งเฮาสิเอาเรื่องราวชีวิตของโตนี่ในการสู้ชีวิตนี่ไปประดับไว้ในช่อง YouTube เพื่อว่าเพื่อว่าคนใดที่เขามาเบิ่งเขาเจ้าก็สิรู้สิเขาเจ้าก็สิเห็นชีวิตของโตพ่อลูกอ่อนเลี้ยงลูกคนเดียวตามลำพังก็สามารถเลี้ยงได้สามารถมีหอมีเรือนสามารถมีดินมีดอนอยู่อะนะมันก็บ่ได้ใหญ่ดอกอ่า
ເຈົ້າ
อันนี้มันกว้างเนาะกว้างแม่นซ้ำนี่มาฮอดนี้พี่น้อง
เจ้า
เบิ่ง
ลงกลางนี่ประมาณจักแมตรเนาะ
สิบ สิบปลายเนาะตัวเบาเหมือนกันเนาะ
สิบสองสิบไปเนาะสิบสองเมตรเนาะ
สิบสองเมตรซื่อๆพี่น้องแต่ว่าดินนี่กะกะคักอยู่
เออลงยาวนี่ก็ประมาณสามสิบกว่าบ่
ยาวบ่ฮอดติ
สาม
เจ้าเอ็ด
สามเอ็ดอ่ะ
ยาวยี่สิบเอ็ดกว้างสิบสองนะพี่น้องก็ซ้ำนี่ซื่อๆแต่ว่ามันหนาอยู่เด้พี่น้องเบิ่งคักนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้แม่จันล่มล่มเพิ่นหาเดี๋ยวสิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเพื่อเพื่อบางคนยังบ่ทันได้เห็นเฮือนของมิสเตอร์สุกเนาะพี่น้องเนาะบ่าวสุกพี่น้องอ่านะพี่น้องเฮือนเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องแบบออกแบบเองพี่น้องเนาะออกแบบเองแล้วก็มีพี่มีน้องที่มาช่วยบ่ได้จ้างเขาเจ้าพี่น้องสร้างเฮ็ดนะบ่ได้จ้างเขาเจ้าเราออกแบบเองเฮ็ดเองแล้วก็มีกำลังแรงของพี่น้องมาช่วยพี่น้องตอนเฮ็ดเฮาก็บ่ได้มาเบิ่งซ้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทั้งไม้ทั้งดินคือพ่อน้องเป็นคนซื้อเองเนาะไม้ก็ไปตัดไปปาดแล้วก็ซื้อเอาเด้สังกะสีก็เอ่อกระเบื้องก็ซื้อเอาด้วยเหือด้วยแรงนี่แหละพี่น้องเนาะพี่น้องรอบๆเฮือนข้างๆเฮือนเนี่ยโอ้สะอาดพอสมควรพี่น้องนี่น่าจะเลี้ยงหมูได้ที่นั่นพี่น้องเนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังนะพี่น้องเฮือนหลังน้อยๆนี่ก็เป็นเฮือนที่อันสองพ่อลูกมาอยู่อะไรพี่น้องทำอิฐหั้นนะที่เฮามาเห็นน่ะนะแหน่นะ
อ๋อ แต่ว่าอยู่บ่ได้นะแล้วบางบางคนก็ไปแบบไปแนวอื่นนะไปเล่นแนวสิ่งที่บ่ดีนะสิ่งเสพเสพติดไปแล้วก็แล้วแบบบ่ยุ่งกับลูกกับเต้าเลยนะโอ้ยเจ้านี่ถือว่าดีที่สุดโอ้เรื่องเลี้ยงลูกก็เป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งนั่นให้พร้อม
เป็นทุกอย่างว่าซั่นซะเนาะ
เออเป็นทุกอย่างให้กับลูกโอ้ได้ดีที่สุดคนช่วย
ลูกพี่น้องกันก็มีหลายแต่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแยกกันอยู่
อืมแม่นๆๆ
บ่ได้อยู่
อืม
คือเราสร้างครอบครัวแล้วเนาะ
จ้ะ
เขาเขาเจ้าก็เป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่าเขาเจ้าก็สร้างครอบครัวเขาเจ้าก็มีภาระของเขาเจ้าอะนะ
จ้ะ
เราก็อดเอาหั้นแหละก็ส่ำนี้นี่คันปัจจุบันบ่ถึงขั้นกับว่าทุกข์ยากแล้วเนาะก็พอเขาเอิ้นว่าพอมีอยู่มีกินคันบ้านเราหั้นนะพอมีอยู่มีกินก็
เออ พอมีอยู่มีกินแล้ว
แล้วทั้งอ้ายก็กับพ่อก็เอิ้นไปอยู่ในห้วยแข้งนำโอ้บ่ไปเนาะอยู่นี่แหละ
เออพ่อกับอ้ายยังอยู่พู้นติยังอยู่บ้านเก่าพู้นติ
เออ
อยู่ห้วยแข้ง
อ่าอยู่พี้ก็ดีหั้นแหละคัน
ก็ดีมีดินมีดอนอยู่ได้ผู้ครอบผู้เรือนดีแล้วก็ดีแล้ว
มีบ่อนทำมาหากินก็
ข้อยได้ตกอยู่นี่แล้วค่อย
เออ
จะยกย้ายไปพุ่นอีกก็บ่ได้
แต่ว่าแต่ว่ายกที่ยกย้ายไปก็มันก็จะเว้านำเงินอีกเด้อเนาะ
อืม
เจ้าเรื่องไม้เรื่องหยังก็
สิเว้านำฮ้อนำเฮือนอีกนะมันจะสิ้นสิ้นเปลืองหลายเดะ
ก็จะต่างขึ้นไปอีกเครื่องของโอ้ยาก
อยู่บันไดก็ตั้งจิตตั้งใจอยู่หั้นโอ้ยตั้งจิตตั้งตัวหั้นก็ดีแล้วจะดีที่สุด
อ่า ดินอยู่แถวมอนี่บ่มีเด้อว่ะอันแบบดินว่างเปล่าแบบบ่มีคนจองนี่ไปเฮ็ดไร่ตอนใดไปเฮ็ดไกลส่ำนั้นพู้นว่ะ
จ้ะ
ย่างไปชั่วโมงหนึ่ง
ก็ชั่วโมงสองชั่วโมงคนสร้างให้สร้างก็ประมาณสองชั่วโมง
<laughs> คืออันนี้ขายาวเนาะย่างไปประมาณชั่วโมงปลาย
จ้ะ
อ่า ถือว่าสมบุกสมบัน อันนี้แม่นดินแม่นซ้ำนี่ซื่อๆแม่นน่ะแล้วอันหลายอันบ่แม่นแล้ว
บ่แม่นแล้วครับ
แม่นแม่นของอันเจ้าของเฮือนนี่ติ
เจ้า
อ่าตัวนี้นี่อันมื้อนั้นเราก็ถามมันก็บ่ค่อยละเอียดปานใดอันเขาเจ้าขายให้โตนี่ราคาเท่าใดดินบนนี้นะ สิบสองคูณยี่สิบเอ็ดเมตรนี่นะ
สามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นเอ็ด ก็สิบ สิบ สิบเอ็ดล้านเนาะ สิบเอ็ด สิบสองล้านนั่นนึง
อืมสิบสองล้าน
อืมเบิ่งปีหน้าฟ้าใหม่ได้ได้เข้าหลายก็คันบ่มีหนี้บ่มีสินหยังก็
เออก็ถามสื่อบ่ลาวได้อีกเนาะ
ถามถามซื้อนำลาวก็ได้ อ้าวเขาเขาเอาเงินมาส่ง เบิ่งได้ได้กินแล้วคนละอันแล้ว
นั่นแหละ
ยายดู
เดี๋ยวเอาวะ
อ้าวยายคือบ่เอา
ไม่อยากเอา
เอาไปจ่ายไหมเอาเอาไปไปซื้อขนมอยู่โรงเรียนเด้อ
หมูด้วย หมูด้วย ไปซื้อหมูได้
เอาหมูดูได้กินบ่ หมูได้กินแล้ว
อ๋อ
เออ อันนี้นะพี่น้อง คนนี้นะอันคือ มื้อนั้นมาอัน ในบ้านแนะนำมาโฮมไปดูลูก
เอออยู่ผม
อ่าสบายดีเป็นบ่สบายดีอ้ายเบิ่ง
สบายดีนะ
ยกมือสบายดีไหมเขาโรงเรียนบ่เขาบ่เขาปหยังแล้ว
ปหนึ่ง
ป
คนหนึ่ง
หนึ่งชื่อหยัง
คิน
อ้ายคิน
อาคิน
ไอพาคิน
อาคิน
ภาคินอ๋อแม่เฒ่าอยู่เรือนบ่
ภาคิน
อยู่
โตกับแม่เฒ่าสองคนอยู่เรือน อ๋อบ่เดี๋ยวอ้ายไปหาเด้อเดี๋ยวนี้แม่เฒ่าอยู่บ่
อื
เดี๋ยวพาพาอ้ายกับอันอ้ายคนนี้ไปเรือนน้องเด้อ
อ่ะวันหนึ่งวันหนึ่งพาไปนะ
พอดีมีชาวบ้านแนะนำมาว่ามีผู้ชายน้อยคนหนึ่งที่ว่าพ่อแม่
ไปเถอะนะ
เสียปะหมดหั้นแม่นคนนี้เนาะสุกเนาะ
จำมัน
อ๋อ ก็ซึ่งคันสิเว้าไปก็คือเป็นเป็นเป็นพี่น้องกับอันน้องยายนี่
นั่นแหละ
เออเป็นพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งหอเรือนเดินดาวน้องว่าเป็นจั่งใดพาคินเนาะ
ซื้อภาคิน
<laughs> แซ่บอยู่บ่ <laughs> เออ
พ่อมันอยู่เมืองปอมพ่อก็เป็นคนลาวลุ่ม
ก็
แล้วแม่มันเป็นคนลาวเทิง
เอ่อ
ตายทั้งสองคน
แม่แม่มันตายเฮิงแล้วได้สี่ห้าปี
เออ
พ่อเขาก็ตายปีแล้ว
เออโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปถามแม่เฒ่าก็รู้เรื่องเนาะ
เจ้า
อืมๆๆพี่น้องเดี๋ยวอ่าจะเป็น อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องเราจะไปหาน้องคนนี้น้องภาคินอ่า จะไปหาอยู่เรือนก็อยู่บ้านเดียวกันนี่เนาะ
อยู่มออ่ะเฮือนอยู่นี่อยู่มออ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องพาอ้ายไปเด้อ
นี่เงินก็อยู่นี่
เฮือนอยู่เพิ่นอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เป็นจะได้เรียนหนังสือ บ่ยากหรอกติบัดนี้
<laughs>
<laughs> เซ็งให้มันได้เด้อลูกเด้อ <laughs> เนี่ยอยากกินขนมก็ขอนำพ่ออ้ายเอ้ยอันพ่อเอาเงินฝากไว้นำพ่อสุกแล้ว
เออ
<laughs> พ่อเว้าหยังก็ฟังความเด้ออันนี้มันมาลูกวะ
อ่า ไปเตะใช้ไปเตะใช้เฮียนเด้อ
ชื่อหยังมาเนี่ยชื่อหยัง
สีดำ
มาชื่อดำเลยอ
อ่า
ื
สีดำเลยเนาะ
ม ซุมื้อนี้นอนนำพ่ออยู่ว่ะ
นอนนำเอื้อย
นอนนำเอื้อย
นอนนำน้องเมียสองสามมื้อนี้
เอ อ ไปนอนนำน้องเมีย
เออ
เจ้า
อยู่เฮือนพุ่นวะแล้วตัวนอนคนเดียวอยู่นี่
นอนคนเดียว
เออ
เออ
ตั้งแต่น้องเมียมามันบ่ได้นอนนี่จักเทื่อ
เอาสั่นจังใดก็คือเฮาสองคนสิได้กลับก่อนเด้อเบิ่งสิไปแวะเฮือนอันของ
หากิน
บ่อ้ายน้อยคนนี้ก่อนพาคิน <laughs> เป็นจังใดก็สิไปถามสารทุกข์สุขดิบแม่เฒ่าก่อนเพราะว่าในบ้านแนะนำมาแต่มื้อก่อนหั้นแหล้วมื้อก่อนเฮามาถามแล้วเฮาบ่จื้อชื่อแม่เฒ่าบัดนี้น่ะโตบ่อยู่เด้เอ่อบ่มีไผพาไปก็เลยบ่ได้ไปหั้นนะมื้อนี้พอดีเลยโชคดีไปเห็นอยู่นำกันสองคนเลย
เขาก็มักเล่นนำกันเฮียนก็เฮียน
เอ
เออเข้าเห็นกันเนาะ
อ อ่าสบายดีขอบใจ สบายดีขอบใจ เออ
เออ
อ่ะสุกเดี๋ยวกลับกันเด้อ
จ้ะ
อ่าๆ
โชคดีนะครับ
โอเค
บัดหน้ามีงานก็เจอกันอีก
<laughs> ก็โอเคพี่น้อง หลังจากที่ได้มอบเงินของอ้ายเข้มเพชรให้กับอ่าสุกไปแล้วเนาะพอที่ดีแห่งชาติเลยแหละครับสิเว้าไปก็คือครูคิวชื่นชมในหัวใจของผู้ชายคนนี้อีหลีพี่น้องหวังว่ามันจะเป็นอ่าแบบอย่างดีๆที่ดีๆให้กับสังคมได้พี่น้องเนาะก็ฝากไว้อยู่ในช่อง YouTube นี่แหละก็พวกเราสิไปเบิ่งครอบครัวอ่าบ่แม่นครอบครัวสิไปเบิ่งอ่าบ่อนน้องคนนั้นอยู่น้องพาคินอยู่พอดีมีนายบ้านแนะนำมาแต่โดนแล้วครูคิวก็เอามาสอหาบ่เห็นน่ะนะว่าบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นมื้อนี้สิไปเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณเนาะอ้ายเข้มเพชรอ่าที่ได้ฝากอ่าเป็นวัตถุปัจจัยนะอ่าจำนวน หนึ่งพัน บาทในเทื่อนี้เนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นฝากมาอยู่ สามพัน บาทแต่ว่าครูคิวแบ่งเป็นส่วนๆอยู่เนาะอ่ามอบให้เป็นกำลังแห่งใจให้กับสุขนี่ หนึ่งพัน บาทก็ขอให้อ้ายจงอยู่ดีมีสุขเนาะอยู่ดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามเป็นกำลังใจกับพวกเราก็เช่นเดียวกันเนาะอ่าขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีสุขมีโชคตลอดปีตลอดไปเช่นเดียวกันแล้วพบกันพี่น้องสบายดี